สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาเจอกันในวันจันทร์นะครับ ที่ สิบหก ธันวาคมนะครับ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางเลขไหลนะครับเอาไว้ให้ท่านผู้ชมมาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับบางท่านก็อาจจะรอแนวทางนี้อยู่นะครับ ซึ่งในงวดก่อนนะครับแนวทางเลขไหลเนี่ยนะครับมันก็ เข้าเฉพาะเลขสี่นะครับ ให้เด่นเก้าสี่ มันออกแปดสี่สามนะครับ มีเฉพาะแปดกับสี่ นะ มาขาดเลขสามตัวเดียวนะครับ ซึ่งแนวทางในวันนี้นะครับ เลขไหลนะมันเด่นศูนย์ สาม สองตัวนี้ อาจจะมารางวัล สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง หรืออาจจะมาทั้งสองตัวหรืออาจจะไม่เข้าเลยก็เป็นไปได้เช่นกัน นะครับบางงวดก็เข้านะบางงวดก็หลุดนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นแนวทางเลขไหลทั้งวันนะครับตั้งแต่เช้าจนดึกนะครับ เลขวินคือศูนย์ สาม ห้า เจ็ดถ้าจับสี่ตัวนี้มาเป็นชุดสองตัวจะได้ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า สาม เจ็ดแล้วก็ห้า เจ็ดถ้าจับเป็นชุดสามตัวได้ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ดและสาม ห้า เจ็ด ซึ่งในนี้ ถ้าถามว่าตัวไหนมีโอกาสมานะครับก็มีโอกาสทั้งสองตัวเลยนะมีทั้งศูนย์มีทั้งสาม แล้วแต่ว่าใครชอบตัวไหนนะครับ แต่ถ้าถามผมนะครับว่าชอบตัวไหนนะครับ ในนี้นะครับ ผมชอบอยู่ประมาณสามเจ็ด หรือศูนย์เจ็ด นะครับซึ่งตัวเลขก็อาจจะแตกต่างจากชุดสรุปของผมนะครับเนี่ยชุดสรุปของผมเนี่ยมันจะไม่มีเจ็ดนะครับ มีเฉพาะเลขศูนย์เพราะผมไปเน้นแปดเก้านะครับ ไปเน้นแปดเน้นเก้า ในสูตรวิ่งบน สูตรนี้เนี่ย วิ่งบน วิ่งบนง่ายๆนะครับมีแปดมีเก้าผมก็ใช้สูตรนี้เป็นสูตรวิ่งบนในชุดสรุปนะครับ ก็หวังว่าน่าจะเลือกถูก แต่เลขไหลของเรามันกลับเป็นศูนย์เป็นสามนะครับก็ไม่รู้วันนี้จะมาทางไหนเหมือนกันนะครับ ซึ่ง ตัวเลขใกล้สิ้นปีแล้วเนี่ยนะครับ มันก็ค่อนข้างยากนะครับ วันที่สิบหกกับวันที่สามสิบเอ็ดนี้นะครับ จะออกแบบไหนยังไม่มีใครรู้นะครับหรืออาจจะออกตัวเลขแปลกๆก็ไม่ทราบเช่นกัน อันนี้วิเคราะห์ตามแนวทางเลขไหลนะครับอย่างงวดก่อนก็เข้าแค่ตัวเดียว เข้าเฉพาะเลขสี่นะครับ งวดก่อนเข้าเฉพาะเลขสี่ งวดนี้ ผมชอบเฉพาะศูนย์ เจ็ดกับสาม เจ็ดนะครับถ้าในชุดสามตัวก็จะมีศูนย์ สาม เจ็ด ที่ผม ชอบอยู่นะครับ แต่ก็ไม่รู้จะตรงกับรางวัลที่ออกวันนี้ไหมนะครับ และวันนี้ผมก็มีสูตรวิ่งบนง่ายๆนะครับมา ลงให้อีกสองสูตรนะครับ แต่ก่อนจะไปดูสูตรวิ่งบนง่ายๆอีกสองสูตรนี้ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ตัวเลขมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ใครจะรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ สูตรคำนวณนี้มีเป็นร้อยๆเป็นพันๆสูตรนะครับ มันก็ยากที่เราจะเลือกถูกเอามาดูสูตรวิ่งบนง่ายๆที่ผมเลือกมานะครับ สูตรนี้ใช้หลักร้อยบนบวกหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนบวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งงวดแรกเนี่ยคำนวณได้สิบหก หก เจ็ดออกหก หก ห้า เข้าหก งวดถัดมาได้เก้ากับศูนย์ออกเก้า เก้า หก สองนะครับ งวดถัดมาเก้ากับศูนย์ออกศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่เข้าเลขศูนย์ในหลักร้อยงวดถัดมาได้ศูนย์ หนึ่งออกสอง สอง หนึ่ง เข้าเลขหนึ่งในหลักหน่วยงวดล่าสุดได้เจ็ดกับแปดออกแปด แปด สี่ สาม เข้าเลขแปดในหลักร้อยนะครับคือสูตรมาได้ทุกหลักนะครับสถิติย้อนหลังแค่ห้างวดเองนะครับเข้ามาแค่ห้างวด แนวทางในวันนี้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบวกกันครับก็เป็นสูตรง่ายๆนะครับ ได้แปด บวกสี่ บวกสามแล้วบวกสอง บวกสองคงที่แปดบวกสี่ได้สิบสอง สิบสองบวกสามได้สิบห้า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เจ็ดแปด อ่าก็จะได้เจ็ดแปดอีกนะครับ ซึ่งตัวเลขก็ จะต่างกันนะครับ สูตรที่ลงให้ไปผมจะมีอยู่ แปดเก้านะอันนี้เป็นสูตรเก่านะสูตรที่หนึ่ง มีแปดเก้า มีสองสามนะครับสองสามนี่อยู่ในสูตรที่สองนะครับ แล้วก็จะมีศูนย์หนึ่งอีกนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนมันอยู่หน้าไหนนะ อาจจะมีศูนย์หนึ่งอีกอยู่ในสูตรที่สาม อ่ามีศูนย์หนึ่งในสูตรที่สาม อ่าสูตรนี้จะเป็น สูตรใหม่ผมให้อยู่ในสูตรที่สี่แล้วกันนะครับ สูตรนี้อยู่ในสูตรที่สี่ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ ดังนั้นวิ่งบน วิ่งบนง่ายๆเราจะมี ของเดิมจะมีสองสาม มีแปดเก้า และมีศูนย์หนึ่ง สูตรนี้จะเป็นเจ็ดแปด นะครับ สูตรนี้จะได้เจ็ดกับแปด นี่ผมจะทำเอาไว้ เอาไว้ดูนะครับว่าหลังสลากออก อาจจะมีสูตรไหนผ่าน ผ่านบ้างนะครับ ดูสูตรที่สี่ผ่านไปมาดูสูตรที่ห้าวันนี้ผมเลือกมาทั้งหมดสองสูตรนะครับ สูตรนี้ เป็นสูตรวิ่งบนง่ายๆอีกสูตรหนึ่งที่อยากจะ เอามาลงแบ่งปันให้ดูนะครับเป็นสูตรที่ห้าแล้วกัน เป็นสูตรที่ห้า วิธีการคำนวณก็สิบบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกหนึ่งคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งนะครับงวดแรกเนี่ยบวกกันแล้วได้สิบเอ็ด หนึ่ง สอง ออกหก หก สอง เข้าเลขสองในหลักหน่วยงวดถัดมาได้หกกับเจ็ดออกหก หก หก ห้าเข้าเลขหกในหลักร้อยและหลักสิบถูกนะครับงวดถัดมาได้หนึ่งกับสองออกเก้า เก้า หก สองเข้าเลขสองในหลักหน่วย งวดถัดมาเก้า ศูนย์ออกศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ เข้าเลขศูนย์ในหลักร้อยแล้วก็งวดถัดมาหนึ่งกับสองออกสอง สอง หนึ่งเข้าหนึ่งกับสองนะครับ อ่าเข้าทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ งวดล่าสุดคำนวณได้สองกับสาม ออกแปด แปด สี่ สามเข้าเลขสาม ในหลักหน่วย และแนวทางในวันนี้ สิบบนหน่วยบนแล้วก็หน่วยล่าง ใช้สามตำแหน่งนี้บวกกันได้เลขสี่ บวกเลขสาม บวกเลขหนึ่งแล้วบวกหนึ่ง บวกหนึ่งคงที่สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้า ศูนย์ อ่าดังนั้นเราจะมีสูตรใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งสูตรก็คือเก้า ศูนย์ ในนี้ ยังไงวันนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะครบทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย อยู่ที่ว่าใครจะ เลือกถูกนะครับใครจะเลือกถูกว่าจะเอาตำแหน่งไหน ผมคิดว่ามันอาจจะอยู่ตรงนี้อาจจะได้ที่หลักร้อยนะครับ คือเก้ากับศูนย์เนี่ย เจ็ดกับแปด ศูนย์กับหนึ่ง อันนี้ก็ได้ หลักร้อยและบวกหน่วย อันนี้ได้หลักสิบ บวกหน่วยนะครับ สูตรนี้ได้ทั้งร้อย ทั้งสิบ ทั้งหน่วยนะครับ อันนี้จะได้ประมาณหลัก ร้อยบวก สิบ บวกหน่วยนะครับ แต่ในชุดสรุปผมนะ ผมลงไปแล้วนะครับดูตรงนี้มันอาจจะเยอะมันมาได้เกือบทุกหลักนะครับ ผมจะเน้นแปดเก้านะผมเน้นแปดกับเก้าคาดว่ามันน่าจะมีตัวหนึ่งนะในวันนี้นะครับแปดกับเก้าเนี่ย แปดกับเก้าเนี่ยน่าจะมีตัวหนึ่งแต่ผมก็ฟันเก้าไปแล้วนะ ฟันเก้าไปแล้ว เพราะเลขเก้ามันเป็นเลขวิ่งเงินล้านนะครับ เลขวิ่งเงินล้านงวดนี้ ผมชอบเลขเก้านะครับ ซึ่งในส่วนตัวนะผมก็บอกเก้าหนึ่ง เก้าเก้านะครับ เก้าหนึ่งเก้าเก้า แต่ในนี้มันก็จะมีเก้าแปดแปดเก้าเนาะที่ผมเน้นในชุดสรุปนะเก้าแปดแปดเก้า ต้องกลับไปด้วยนะครับต้องกลับไปด้วยแล้วก็มีเก้าเก้านะครับ เก้าเก้า ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วกันนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าวันนี้ตัวไหนจะออกนะครับช่วงเย็น เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าใครจะถูกนะใครจะทายถูกนะวันนี้นะครับใครจะทายถูก ในสองตัวบนเนี่ย มันอยู่ในระยะเก้า เราดูจากนี้นะจะมี จะมีเก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หรือเก้าหนึ่งได้หมดนะครับ ผมว่าจะเขียนเก้าเก้าไปเขียนเก้าหนึ่ง เก้าเก้าตรงนี้ ฟัน ฟันตัวเดียวนะครับ เอาไม่เหมือนพวกนี่แหละ <laughs> เอาไม่เหมือนใครนะเก้าเก้านะครับ ท่านบอกจะหัวเราะ มันจะออกไหมเนี่ยเก้าเก้าเนี่ยผมชอบเก้าเก้านะครับ ศูนย์เก้าเก้า ผมชอบศูนย์เก้าเก้านะครับ สลากซื้อนะครับเลขที่ผมซื้ออยู่นะศูนย์เก้าเก้าเนี่ย เก้าหนึ่งก็ซื้อนะ แต่ชอบ เม็ดเดียวเนี่ยชอบเม็ดเดียว นะครับชอบเม็ดเดียวเนี่ยผมชอบเก้าเก้านะครับ อันนี้ในชุด สองตัวบนสามตัวบนนะในชุดสองตัวบนสามตัวบน ซึ่งในนี้ในชุดสรุปผมก็วงไว้อยู่นะ ศูนย์เก้าเก้า นะ เอออาจจะตัวเลขมันอาจจะไม่ได้สวยงามนะครับ แต่ผมก็ชอบนะ อันนี้ชอบส่วนตัวผมนะครับ อาจจะไม่ตรงใจท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยนะครับ มันน่าจะอยู่ในระยะนี้นะครับ ไม่เก้าเจ็ด เก้าแปดนี่ผมว่า ไม่เท่าไหร่นะ เก้าหนึ่งนี่ก็ ก็พอได้นะ แต่ผมไปชอบเก้าเก้านี่มากกว่าเพื่อนนะครับ ผมไปชอบเก้าเก้ามากกว่าเพื่อน ซึ่งมันจะแตกต่างจากเลขไหลกันแบบคนละทิศละทางนะ เลขไหลก็จะไปอีกทางหนึ่งนะ นะครับ อันนี้ผมแค่ ดูว่าถ้าเลขไหลมาผมก็ชอบอยู่ประมาณศูนย์ สาม เจ็ด เพราะศูนย์กับสามเนี่ยมันมีในในสูตรของเราอยู่นะ สูตรนี้ก็จะเป็น สอง สามนะครับ สอง สาม แต่ถ้ามาใส่กับสูตรใหม่นี้ก็ได้อยู่นะเลขศูนย์นี่นะครับ มันดูไม่ออกนะว่าตัวไหนจะมานะครับ ใครชอบศูนย์ สามก็ได้นะ ศูนย์ตรงนี้ เอามาใส่กับสาม สูตรนี้นะครับ หรือใครจะไปศูนย์ เจ็ด เจ็ดตรงนี้มันก็มีเหมือนกัน แต่ในนี้จะไม่มีแปด นี่ถ้าใครชอบศูนย์ เจ็ด ถ้าวิเคราะห์จากเลขไหลนะครับ นี่ผมก็บอกท่านผู้ชมนะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าจะมาทางไหน ไม่รู้ใบไหนจะเข้านะครับ ตัวไหนที่ผมชอบผมก็บอกไปแล้วนะ ไม่รู้สูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดเหมือนกันแหละ รอดูช่วงเย็นถึงจะรู้นะครับ มันมีเกือบทุกตัวนะครับ มันมีเกือบทุกตัว ตอนเย็นถึงจะรู้แหละมันจะมาตัวไหนเนี่ยแปดกับเก้านี่ก็น่าจะมีตัวหนึ่งนะ สองกับสามนี่จะเข้าหรือจะหลุดเจ็ดกับแปดอีกนะครับ มันจะเก้ากับศูนย์ตัวนี้ผมผมชอบนะ ผมก็เลยเลือกสูตรนี้มานะ ที่จริงสูตรมันมีเป็นร้อยๆนะครับ มันมีเป็นร้อยๆไม่ได้มีแค่นี้นะ ผมเลือกมาแค่ห้าสูตรเท่านั้นนะครับ จากมีจากเป็นร้อยๆเนี่ยเลือกมาแค่ห้าสูตร ก็หวังว่ามันน่าจะมี ตัวใดตัวหนึ่งตรงกับรางวัลที่ออกนะครับ แล้วก็พอแค่นี้นะครับ พอแค่นี้ อาจจะตัวเลขอาจจะไม่ได้เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาก็ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้คือชอบส่วนตัวผมนะครับ ผมชอบเก้าเก้านะครับ ผมชอบเก้าเก้านะครับ เก้า เจ็ด เก้าแปด เก้าหนึ่งนี่แหละ ฝันเก้าเก้า วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สลากที่ซื้อไว้ก็ขอให้ตรงกับรางวัลที่ออก แล้วค่อยมารอดูผลในช่วงเย็นนะครับ ว่าสูตรนี้เนี่ยผมจะเลือกถูกไหมนะ ผมชอบเลขเก้านะนี่ในนี้ผมชอบเลขเก้านะครับ เก้าศูนย์นี่ สูตรนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยมัน มันน่าจะมาที่เลขศูนย์นะ สองศูนย์สองสาม ศูนย์ อยู่ที่จะศูนย์ อะไรนะครับจะมาหลักไหนแค่นั้นแหละครับ ถ้าไม่มาหลักร้อยก็อาจจะอยู่หลักสิบหรือหลักหน่วย <laughs> ถ้าไม่มาหลักร้อยก็อาจจะอยู่หลักสิบหลักหน่วยนะครับ หรือมันจะเป็นศูนย์สามในเลขไหลก็ไม่ทราบเหมือนกันนะหรือจะเป็นศูนย์สามในเลขไหลก็ไม่ทราบเหมือนกัน นี่ศูนย์สาม หรือจะเป็นศูนย์สามก็ไม่ทราบเหมือนกัน เออแล้วแต่คนแล้วแต่คนชอบนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ